ก็สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ศาสตราอุบลโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านน้ำมุดนะครับ ตำบลบักดอง อำเภอ ขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็มาเนี่ยครับลูกค้าเตรียมปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกทุเรียน ทำ เตรียม พื้นที่ไว้นะครับ นี่บ่อบาดาลตัวนี้นี่เจาะเป็นบ่อปิดนะครับ บ่อปิด ขนาด หก นิ้วคูณ สี่ นิ้วนะครับ ก็คือ บ่อบาดาลเนี่ยห้าสิบเมตรนะครับ ก็มีท่อคุม ด้านบนเป็นหกนิ้ว แล้วก็ท่อ สี่นิ้วเนี่ยนะครับ ยิงถึงก้นบ่อห้าสิบเมตรเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นบ่อมาตรฐานนะครับ บ่อมาตรฐาน นะครับทีมงานเพิ่งมาถึงก็เดี๋ยวเตรียมกันลงมือเลยนะครับ ก็เป็นงานจินโกะสี่แผงนะครับสี่แผงปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ งานนี้ เตรียมไว้ เก้าท่อนนะครับ ท่อสองนิ้ว ตาเสือ แปดจุดห้า นะครับ ปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สองนิ้วนะครับ เนี่ยพื้นที่นะครับ เตรียมดินไว้ปลูกทุเรียนนะครับ แผ่นของเราอยู่ฝั่งทางนู้นนี่นะครับ อยู่ฝั่งทางนู้นเลย ก็เป็นจินโกะนะครับ จินโกะสี่แผ่น สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ โมโนนะครับ คัตเซลนะครับ จินโกะเป็นยี่ห้อนะครับ แต่ว่าเซลล์แผ่นเป็นโมโนนะครับ สี่แผ่น กำลังทดสอบอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกับทีมงานที่นู่น มาแล้วนะครับ รอแดด มาเต็มลำนะครับ ตอนนี้สายปิ้งแล้วนะครับ แคนดูโร่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สิบห้าจุดห้า คิวนะครับ ตัวนี้สองนิ้วตลอดสิบ อ่า สามสิบหก เมตรนะครับ ลงไปเก้าท่อนนี่บ่อบาดาลอยู่ฝั่งทางนี้ หน้างานก็อยู่ที่บ้านน้ำมุดนะครับ อำเภอบักดอง ขุนหาญศรีสะเกษนะครับ ตัวแผ่นนะครับนี่จินโกะนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ ใช้อยู่สี่แผงนะครับ เทียวันนะครับ จินโกะนี่เป็นโมโนนะครับ เป็นเซลล์โมโน ส่วนจินโกะเป็นแบรนด์ของเขานะครับ น้ำก็ออกดีนะครับนุ่น นี่
อืม เดินสนามเลย
อืม
เรียน
อืม เราหกโมงยังไม่ออกจากที่ทำงานเลย
ครับ เหมือนกันแล้วผมตอนเช้ากว่าจะเตรียมของเสร็จกว่าจะได้ออกก็
ใช่แล้ว
เก้าโมง
แต่ ก็ยัง
เก็บงานนะครับ เก็บงานสายงาน ตู้กันนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปในในแยกนั้น
อืมนั่นแหละนั่นแหละผมไม่ได้เข้าไปผมไปทำงานอยู่ตรงนั้นหลังนึง
ครับ
นั่นแหละผมก็เข้าไปทางพิบูลนี่แหละออกทางพิบูลไป
ตัวแผ่นนะครับ นี่เป็นจินโกะนะครับ จินโกะ เจ็ด อ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับ mono half cut cell สวยๆเลยสี่แผ่น ตู้ control นะครับ ตู้ control มีเครื่องมีเบรกเกอร์มีกันฟ้านะครับ แล้วก็ท่อร้อยสายนะครับ อ่า ตัวน้ำนะครับนี่หน้างานของเราที่บ้านน้ำมุดนะครับ ตอนนี้ก็ จบเรียบร้อยนะครับ หลังจากอุปสรรคในช่วงเช้าไม่มีแดดนะครับฝนเหมือนฝนจะตกนะครับ ก็คลี่คลายในช่วงบ่าย แผงก็ตั้งเรียบร้อยนะครับ งานโครงสร้าง สายปั๊มนี่ลูกค้าจะ ฝังที่หลังนะครับ หลังจากที่ไถปรับที่เรียบร้อยนะครับ เราก็เลยลอยไว้ให้ นะครับงานตู้ control อ่า ตัวน้ำ ก็ไหลสม่ำเสมอได้ดีนะครับ เต็มท่อเลยนะครับ ท่อสองนิ้ว ก็เป็นงานที่ ลงปั๊มไปสามสิบหกเมตรนะครับสองนิ้วตลอดเลยนะครับ ตัวแผ่นจินโกะนะครับ mono half cut cell สวยๆ บ่อนี่ครับ บ่อพักน้ำนะครับ ตัวนี้พักเพื่อที่จะอัดเข้าไปยังต้นทุเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงเป็นกล้วยนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ แปด ห้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า Sattra Ubon Solarcell นะครับ